这一切因为爱。
หนานโจวพร้อมเดินทางหรือยัง
รู้กำหนดการของมิยาโมโตะบ้างไหม
วันนี้เขามีบรรยายที่โรงแรมรุ่ยจี ทำไมเหรอ
เลื่อนประชุมไปก่อนไปที่รุ่ยจีกัน
ฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีที่รู้จัก
เช่นกันครับ ผมมีชื่อว่ากู้หนานโจว
คุณกู้
เออ ช่วยวาดใหม่ได้ไหมครับ
อะไรเนี่ย รูปนี้ผมวาดเสร็จไปแล้ว ขอโทษนะครับ
คุณมิยาโมโตะครับ รอเดี๋ยวนะครับ เออ เออ โจเจี้ยนชิง
泪又在偷偷的配合，像误会把隔阂逼退到了角落。可不懂我们这是怎么了，因为还在闪烁，为了你的许诺，恋恋不舍，所以想念更苦涩。
วาดให้ผมได้ไหมครับ
慢慢熟悉的磨合，
คุณชอบ เธอเหรอครับ
盼爱梦里缓和。
คุณ ชอบเธอเหรอ
依然深深在意，
ขอบคุณมากนะครับ
要你陪伴才可以。归途。
ที่คุณเลื่อนประชุมเพราะจะมาขอลายเซ็นให้ชิงชิงเหรอคะ
ผมเป็นคนทำรูปนี้เปื้อนน่ะ
อิจฉาเธอจริงๆ ที่มีแฟนดีๆแบบคุณคิดถึงเธอทุกเรื่องเห็นเธอเป็นคนสำคัญที่สุด ถึงจะทะเลาะกันแต่ก็ยังทำทุกอย่างเพื่อเธอแบบนี้
ผมควรทำอยู่แล้ว
ถ้าฉันมีแฟนดีๆแบบคุณแล้วก็คงทะเลาะกับเขาไม่ลงหรอก แต่เสียดาย ฉันไม่ได้โชคดีแบบนั้น
ถ้าคุณอยากมีแฟน ผมให้เสี่ยวชวนช่วยดูเรื่องนี้ได้นะให้เขาแนะนำคนดีๆให้คุณได้